คือผมมาทำจิตอาสาเนี่ยคือผมรัก ตัวในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นโครงการของพระองค์ท่านด้วยแล้วก็ตัวเราเองก็มีจิตอาสาที่จะทำให้ตำบลของเราเนี่ยสะอาด
ได้มาเป็นจิตอาสาเพราะว่าชอบทำงานช่วยเหลือสังคมเพราะว่าเราทำความดีไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นก็ได้
นี่เป็นความรู้สึกของตัวแทนชาวบ้านหมู่ 7 ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ที่มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม เพื่อความสุขของประชาชน ที่ทางสำนักนายกรัฐมนตรี และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกันจัดขึ้น ที่วัดโบสถ์จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งจิตอาสาเหล่านี้เล่าว่า ปกติแล้วในหมู่บ้านจะช่วยกันทำความสะอาดปรับแต่งภูมิทัศน์ อย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง รู้ข่าวเมื่อไหร่จะมาช่วยกันทันที
คือทุกครั้งที่หมู่บ้านหรือว่าตำบล มีงานจิตอาสาเนี่ยผมจะออกมาร่วมทุกครั้ง โดยใช้อุปกรณ์ของตัวเองนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าเป็นอะไรพวกนี้ ก็คือว่าเราก็ร่วมแรงร่วมใจกัน โดยมีชาวบ้านมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์อะไรพวกนี้ก็จะออกมาช่วยกัน พัฒนาคือที่ ตำบลบางกุ้งเนี้ยจะพัฒนาเดือนละ1 ครั้ง นะครับในโครงการลงแขกลงคลองของตำบล ทุกเดือน นะครับเดือนละ1 ครั้ง ถ้ามีผักตบชวามีอะไรก็พวกเราก็จะลงคลอง แล้วก็เก็บผักตบขึ้นเพื่อให้ทางน้ำมันเดินสะดวกมันจะเข้าไปได้ในสวน ซึ่งสวนเนี่ยต้องอาศัยทางน้ำเพราะว่าเป็นสวนเกษตร นะครับ คือเราต้องทำความสะอาดลำคลองต้องช่วยกันล่ะครับ เพื่อชาวบ้านด้วยเพื่อตัวเราด้วย นะครับ
พอเรารู้จากสื่อหรืออะไรหรือโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยเราก็ออกมาช่วยเหลือกันทุกครั้งอะค่ะมาเองค่ะก็ขอว่าถ้าเรามีแบบโครงการอะไรเราก็อยากให้ชาวบ้านช่วยออกมาช่วยเหลือสังคมกัน มีจิตใจที่ดีแล้วก็ออกมาได้ไม่จำเป็นว่าต้องชักชวนหรืออะไรก็มาได้ตลอดเวลาค่ะให้บ้านเมืองเราสะอาดอยู่ร่มเย็นอยู่น่าอยู่อะค่ะ
พลังของความรัก พลังของความสามัคคีของคนในชุมชน ที่แสดงออกผ่านการเป็นจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อหมู่บ้านชุมชนที่ตนเองอยู่ แม้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่จะนำไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้านอย่างยั่งยืน จิติพัฒน์ดอนเหนือถ่ายภาพ ทิติมาพันรอด ทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงคราม รายงาน